เออ เสร็จแล้วก็เอ็กซ์ไซส์แบบเนี้ยลุงจะเรียกว่าท่าสุภาชาติ โยกเยกเออน้ำท่วมเมฆเล่นไปเลยนะ โอเคไหม ก้มเงยแหงนขึ้นบนหลังฝาเพดานนู่นนะประมาณสามไม่เกินวิห้าวินาทีนะเดี๋ยวมันจะเวียน เราตั้งตัวตั้งหลักนั่งให้ตรงเก้าสิบองศา เอาเช็ค เช็ค ทบทวนนะ follow me again พร้อม ถามว่า เป็นจังได คุณโยมเชิญครับ
เอ่อตอนที่ ลุงให้หายใจเข้าไปลึกๆ
ดังๆครับเวลาทวงหนี้ทำไมดังจังอ่ะ
ตอนที่คุณลุงให้หายใจเข้าไปลึกๆแล้วกั้นนานๆนะคะ มันแน่นแล้วก็อึดอัด แล้วมันก็ร้อนนะคะ แต่พอตอนที่เราปล่อยตรวจไปอะค่ะมันโล่งเลยค่ะคุณลุง
อ๋อเวลาปล่อยนะ เหมือนปล่อยของเนาะ มันเหมือนกับหาบมาหนักแน่นแล้วโยนของหาบทิ้งไปเบาวิวเลยงั้นไงใช่ไหมครับฟีลลิ่งไปงั้นใช่ไหมครับ ก็แปลว่าหัวเบาหัวหมดทั้งนั้นนะ
เหลืออีกนิดนึงคุณลุง
นิดนึงเอาขึ้นมาชั่งได้ไหมถ้าหากว่าเดิมมันสิบหนักสิบกิโลกรัม ชั่งแล้วมันเหลือกี่กิโลกรัมคำว่าเหลือนิดนึงนะฮะ
มันหายไปแล้วแปดกิโลค่ะเหลือสองกิโลค่ะ
เหลือสองกิโลกรัม โอเคพอเข้าใจได้นะ นะ นั่นคือความรู้สึก แปลแปลว่าไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วต้องการร้อยไหมคะ
ต้องการค่ะคุณลุง
จริงเหรอต้องการแน่นะ
ต้องการค่ะ
งั้นยืนขึ้น
ค่ะ
นะยืนขึ้นจนยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนาะ ฟังตามคำบอกครับ สูดหายใจเหมือนเดิมทุกประการครับท่าน กลั้นนานๆพร้อมกับกระโดดเหยงๆตึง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 โชะตึงตึงโชะตึงตึงตึงโชะอย่างเงี้ย เพื่ออะไร เพื่อต้องการที่จะสะท้อนพลังงานศักย์ให้อยู่ในตัวเอง ส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆครับมันจะสะเทือนถึงศูนย์กลางของสมอง ตามด้วยเสียงของลุงเสียงลุงมีศักยภาพสูงมาก นะฟังเสียงลุงให้ดีนะครับ แล้วมันจะหายหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ในหัวของคุณเองในเชียนะเชีย อย่าให้ใครมาตอบแทนนะ ถามว่า รู้สึกเป็นอย่างไรกะกะเชิญครับ
เออรู้สึกยิ่งตอนคุณลุงให้กระโดดนะคะให้กระแทกเท้าค่ะรู้สึก มันอึดอัดมากอะคุณลุงมันเหมือนแล้วเสียงของลุงของคุณลุงแล้วเหมือนมันมาทิ่มแทงอะความรู้สึกอะ มันก็เหมือนทรมานเนาะแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มันสุดแล้วอะคุณลุงพอเราปล่อยพรวดอะ เรารู้สึกว่ามันมันว่างอะคุณลุงมันเบาอะค่ะ
จริงเหรอ มีใครซิบข้างหูเปล่าวะเนี่ย แน่ใจนะที่พูดนะ
แน่ใจค่ะคุณลุง
ขออนุญาตครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะคุณลุง
สี่สิบเจ็ด อ๋อ โอเคโอเค ลุงกำลังถามว่าบรรลุ นิติภาวะอย่างนั้นเองอะ แปลว่าบรรลุนะ
มันแล้ว
วันนี้บรรลุนิติภาวะต่อไปวันหน้าขอให้บรรลุธาตุบรรลุธรรมนะเชียนะเชีย ดีไหม
ดีค่ะคุณลุง
เอาละถามว่า รู้จักลุงหงอกได้ไงดีกว่าอ่ะคุณอยู่บ้านคุณลุงอยู่บ้านลุงอ่ะ
รู้จักใน TikTok ค่ะคุณลุง
มันเป็นตัวไง TikTok อ่ะ
มันเป็น แอปพลิเคชัน โลกออนไลน์อ่ะคุณลุงเปิดดูใครๆเขาก็เล่นกันอ่ะคุณลุง
เหรอ แปลว่าเจอลุงโดยบังเอิญหรือว่าโดยมีใครแนะนำมีใครจับมือให้งั้นหรือเปล่า
ก็เปิดมาเจอคุณลุงขึ้นนะคะ
ก็แปลว่าลุงเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะก็เห็นมันขึ้นมาเองอะค่ะคุณลุง
โอเคเข้าใจ อ๋อรู้สึกเป็นไงความรู้สึกครับ
ที่เห็นลุงเหรอคะหรือว่า
เนี่ยเมื่อกี้ที่ได้แล้ว คือเราเน้นมากเรื่องความรู้สึกครับผม
ตอนนี้โล่งค่ะคุณลุงตอนนี้แบบตัวร้อนแล้วก็เหงื่อแตกค่ะคุณลุง
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อมายังลุงเนี่ยใช้เบอร์อะไรโทรศัพท์อ่ะ
ศูนย์สองค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเบอร์บ้านธรรมดาเบอร์นั่นนั่นโอเคเข้าใจ อืม
ค่ะ
โอเคเมื่อเวลาใช้เวลาร่วมกันตรงนี้ถามว่า สงสัยไหมฮะ มันหายได้ไงวะ before and after มันหายได้ไงอะ สงสัยไหมครับ
ก็สงสัยค่ะคุณลุงแต่ตอนฟังอะมันตอนนั้นมันยังไม่ปวดหัวค่ะฟังแล้วก็รู้สึกมันโล่งแล้วมันก็หลับไปเลยค่ะคุณลุงแต่วันนี้มันปวดหัวก็เลยโทรมาหาค่ะ
อ๋อ
แปลกตรงที่ว่ามันมันก็หายอะค่ะคุณลุง
เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้ คุยกับลุงห้ามโกหกนะฮะยกเว้นไปเป็นหนี้สินส่วนตัวนะโกหกใครก็โกหกไป
ค่ะ
โกหกลุงไม่ได้นะอันตรายนะเอา
ค่ะ
นะพูดแต่ความจริงเท่านั้นกับลุงนี่นะครับ โอเคเข้าใจได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องความรู้สึกตรงนี้ลุงจะเข้าใจชัดเจนในส่วนตัวลุงนะครับงั้นทางฝั่งคุณก็ได้รับโดยชัดเจนว่า before ก็คือรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงพอเวลาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นก็ความรู้สึกที่วันก็หายไป สิ่งนี้นะฮะ จะถามใครล่ะต้องถามตัวบุคคลผู้ให้กับผู้รับนี่เห็นไหม นะวงการแพทย์ฝั่งตะวันตกเขาเรียกว่าปัจจุบัน ไปถามหาคนกลาง ให้คนกลางเป็นคนตัดสิน ลุงบอกว่ามัน expire แล้วจ้าแบบนั้นแบบนี้ไม่กินไม่ทานไม่ฉุดเกิด ประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์ ในเวลาน้อยที่สุด ประหยัดและโคตระ ปลอดภัยเลยแมนบอ ใช่นะ
ค่ะคุณลุง
เห็นไหม มันถึงยุคมันครับท่าน พลังงานมันมีแต่มันมองไม่เห็น แต่มันสามารถผ่านความรู้สึกได้โดยง่ายดาย งั้นต้อง inner กับ feeling feeler feeler แปลว่าตัวของคุณนะตัวคุณต้องมี feeling แปลว่าอย่างเช่นร้อนกับเย็นถือว่า feeling แต่ทางนี้มันปวดกับไม่ปวดก็คือ feeling โอเคไหม
โอเค
มันมาถึงยุคมนุษย์รักษามนุษย์แล้วจ้าอาชีพอื่นมันไม่ใช่รักษามนุษย์มันเป็นรักษาอย่างอื่นกันรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมอยู่เปลี่ยนความคิดได้แล้วไม่ต้องพูดคำว่า mindset แต่ลุงบอกว่า set zero ครับท่าน นะ set zero and อันกะ and อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ จบนะครับภาษาพุทธะนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ภาษาลุงนะ <laughs> เอาแม่แล้วเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ตอนนี้รู้สึกหัวมันเหมือนมีแอ่งอะไรอยู่ข้างในโล่งๆอะค่ะคุณลุง
เหรอ อ๋อว่าอยากจะมุดเข้าไปดูมันโล่งมันเป็นยังไงวะเนี่ยมันโอ้ยลุงก็หมดความสามารถในการที่มุดเข้าไปดูงั้นตัวยูท่านจะบอกความรู้สึกของตัวยูได้อย่างมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ที่สุด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณลุง
ทั้งหมดอย่าเชื่อลุงฟังจบเพราะว่าสองหารทันที ส่วนทางฝั่งคุณได้อะไรจากลุงเอาสองคูณเอาสิบคูณตามใจโอเคไหม
ค่ะคุณลุง
อ่า มันถึงยุคบ้านท่านบ้านผมต้องขอบคุณโควิดที่เขามีถ้าไม่มีโควิด เราก็ไม่สามารถใช้สื่อสารให้ช่วยกันได้ เห็นไหมครับ ลุงก็จินตนาการลุงลุงไปเรื่อยๆเลยครับใครก็ตามที่อยู่ ที่บ้านหนึ่งแสนคนหนึ่งล้านคนห้าล้านสิบล้าน ถ้าเขาอยู่ในบรรยากาศเดียวกันกับเรา ลุงเชื่อมันส่วนตัวนะฮะเขาจะได้รับในสิ่งที่เขา ปวดเหมือนกับคุณคุณที่ปวดนั่นเอง โอเคไหมครับ
ค่ะ
ยกเว้นเขาไม่ได้ใส่ใจนะครับนะยังไงก็ตามทีลุงก็ทำงานตลอดไป เมื่อกี้เนี่ยลุงก็เสียมารยาทเหมือนกัน รู้ว่าแต่ทางฝั่งคุณสี่สิบเจ็ดของลุงเกินกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีนะเชียนะเชีย
ค่ะคุณลุง
โอเคครับ หวังว่าคงจะ
ขอบคุณมากค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
อ่า ก็หวังว่าคงจะเก็ตนะว่าอ๋อนี่เหรอ มันมาถึงยุคของพลังงานมันแลกเปลี่ยนกันนี่มันเป็นองค์ความรู้ของนักวิทยาศาสตร์นะคือนิวตัน อ่าแล้วกันไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรครับนี่คือศักยภาพของคำว่าไม่กินไม่ทาไม่ฉีดครับผม นะก็หวังว่ามันถึงยุคกันนะครับโอเคก็ถือโอกาส thank you very big ซะเลยนะครับว่า ได้รับอานิสงส์ร่วม